ย่ามังกรมันบินได้ปะ
พี่เห็นผมล่วงไหมล่ะล่วงมากับพี่เนี่ยขนาดน็อกข้างบนยังบินไม่ได้เลยนะ
<laughs> บินมึงบินได้ปะจระเข้บินได้ปะมึงรู้ปะว่าจระเข้ที่ฟลอริดามันบินได้เว้ยรู้ปะ
ที่ไหนมันบินได้วะ
ไปแล้ว
มาแล้วครับ
ตรงกลางพี่ตรงกลาง
คลิกซ้ายคลิกขวาได้พี่คลิกซ้ายคลิกขวาได้นะอ้าวกูอยู่
จะคลิกทำไมพี่
มาแล้วครับ
กับแบ็คนี่หว่า
ไหนพี่วินอยู่ไหน <laughs> ไม่ข้าม
อยู่ข้างหลังเมื่อโดนไม่ทัน
มาแล้ว
อุ้ยน้ำว่ะน้ำว่ะน้ำว่ะ
มันเอาสี่สิบสองคนได้อยู่มั้ง
โอ้
ได้อยู่
ย ทำไมด้านหน้าเราเป็นกองเลย
เฮ้ย
จะถึงเส้นชัยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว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  ตกตา
เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอ้ยจะหมดจะหมดจะหมดทัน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 
โอ
เฮ้ย้
ยเกือบไม่
ไม่ทัน
แม่งเอ้ยนิดเดียวเอง
ลงทางล่างไหมพี่ว่าลงทางล่างแม่งเร็วมากเลย
ได้ครับ
ข้างบนไปไปได้ก็ก็เร็วเหมือนกันพี่แต่ข้างล่างมัน
ล่วง
ใช่
มันจะเน้นแบบเน้นแบบ
ตลอดไง
ข้างล่างอะให้พวกขี้แพ้เดินเถอะ
ชัวร์ไง อ้าวพี่ไอซ์
อ่าได้ครับ
ข้าง
ผมไม่เดิน
อยู่ตรง
ล่างอะ
ข้างล่างแล้ว
ข้างผมเองเหรอพี่ โอ้ยพี่จะไปไหนแล้วมานี่ก่อน
<laughs> พี่เจ้าทำไม
พี่จะไปไหนแล้วพี่มันนี่ก่อนดิ
อย่า
พี่ไป
เฮ้ยข้างบนผ่านครับข้างบนผ่านครับ
ไป
ไปแล้วครับ
ตกตกตก
ผ่านครับ
โอ้
ขี้แพ้
ผ่านครับผ่านครับ
my god
ผมอยู่หน้าสุดเลย
เออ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 
เฮ้ยย่า
พี่ไออยู่กับผมพี่พี่ไออยู่กับผม
อ้
ไปละ
พี่ไอไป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 
า
ไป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 เลยโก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 
ไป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 มาดึงมาดึงไปข้างล่างอ่ะไปไปไปเออเลื่อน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 
โอ้ลื่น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 
เล่น โอ้ยแบก
โอ้ยมันเมือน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 
โอ้
ไม่นะ
โอ้ โอ้โอ้
ไม่ ไม่
โอ้
จระเข้ฟลอริดาช้าชิบหายเลยพี่
ไม่เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ทันทัน
อ้า
ไม่เข้าอีกเลยไอ้เหี้ย
ผมเห็นปลาผมเห็นปลาที่ฟลอริดาขี่
เออตัวรักมากเลย
ที อาร์ อยู่ที่นั่นอ่ะ
จริงจริงนี่จริงแม็กกูเคยเห็นจริงอันนี้กูเคยอ่านข่าวอยู่
อืม
ใช่
ใช่
พี่เคยเห็นปลาขี่รถถังที่ไทยอ่ะ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรไม่รู้
ไปยุพี่ยาอยู่ไหน
ไหนวะพี่พี่
ไหนหาวินก่อน
อุ้ยผมอยู่หน้าสุด
ไออยู่ไหนวะ
เป้าหมายของข้า
เฮ้ย ป้องซึ่งกันและกันน้องใจ
วิ่งวิ่ง
พี่ยาพี่ยาพี่ยาจับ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 พี่ยาจับพี่ยาพี่พี่พี่เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเปลี่ยน
กูเริ่มใหม่
จับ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 
แผน เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเฮ้ย
ไม่
จับจับเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูจะไป เฮ้ย
เออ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 หัวโนมาแล้ว
เฮ้ย ไปครับไปโอ้ดี
ผ่าน ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
ไม่
อ้า
ไม่
อ้า อ้า
ว่าเหลือเหลืออีกประมาณอีกประมาณสิบคนอีกประมาณสิบคน
แม่ มันยากจัง
เหี้ยแล้ว
มันยากจังเลยตรงนี้
ยากพี่ยากจริงตรงนี้ยากจริงผมผมผมแบบใช้เวลานานจัดเลย
กว่าจะผ่านได้โคตรหอบอ่ะ
เย้ ไม่เล่นแม่งแล้วเกมนี้ไป
ไอ้น้องปรินาน้องปรินาบิดน้องปรินาบิดไปแล้ว มันจะเข้าแล้วเรียบร้อย
อ้า เย้ย
ผมจะตั้งใจละ
พุ่งไปหาพี่อาก่อนเลยพุ่งพุ่งไป
ไปแล้วจ้า
ผมจะตั้งใจละ
นี่ไงพี่
ผม
ไปแล้ว
ไออยู่หน้า
ตั้งใจ
โอ้ยได้เลย
ผม วิ่ง สวย
ไปแล้วจ้า อ้า โอ๊ย
เร็วไอ้นกพิราบไอ้นกตาปู
ไปแล้ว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 อ้า อ้า
เฮ้ยผมมาแล้ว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 
ผมเก่งมากผมบอกเลยผม
เชียร์
ดึงไว้
เก่งมาก
เชียร์ผมอยู่เป้ามาดิพวกเพนกวินฟลอริดาไอ้สัตว์
แบ็คดึงไว้ แพนกวินปะทะจระเข้
เจอกูอ่ะ
จระเข้กับกิน
เจ้าถิ่นซะด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเล่นไอวินมันเล่นไอวิน
เฮ้ยมันมาเล่นพี่คนเดียวเฮ้ยมาจับมาจับ
โกงกูเหรอโกงกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
มึงโกงกูเหรอ
มันจะล่อพี่มันจะล่อพี่
พยายามอย่าเหยียบอันเดิมบ่อยนะเหยียบไปแล้วก็วิ่งเลยไปเลย
เซ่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 ขึ้นไปบน
อ๋อมันมีสองชั้นมัน
เฮ้ยจับกูด้วย
ว้ากระโดดลงเฉยเลย
จับผมพี่มาจับผมผมโดดพลาด
อ๋อต้องต้อง
มีนั่นไงห้าสิบวิต้องอยู่
เออว่ะไม่น่าใช่น่าจะหนีจากแรดเฉย
มันเขียนว่าดอน
พี่ไอ้สวัสดีพี่
อย่าอย่า
โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งพี่คนไกล
โอ้ยกูต กว้ากูตาย
ขุดแรงมากพี่มันขุดแรงมากมันขุดแรงมาก
เราต้องเราต้องหลบเราต้องหลบเราต้องหลบ
สวยสวยสวย
หลบเล็ด
ต้องหลบแรดต้องหลบแรดเออ
พอพันพิยาพอพันเล็ด
ไปไป
สี่วิสี่วิสี่วิอย่า
สี่วิสาม สอง หนึ่งหมด
แก
รอด
เวลา
ระวัง สวย
เอ้ยผ่าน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 
ผ่านผ่านผ่านพี่ต้องผ่านต้องผ่านแล้วต้องผ่านแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้
ว้าตกแม่งเอ้ยกูสามมาไกลแล้ว
โอ้ ก็แค่ฟลอริดาโอ้
เฮ้ย แม่งเอ้ยนี่เดียวเอง
บอกแล้วไงจระเข้บินได้
เรียบร้อยหมดตายตายหมู่
ใช่เหรอ
แค่ฟลอริดา
แล้วพี่ตามหลังมาอยู่เนี่ย
ไปแล้ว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 ครับอุ้ยเอาวะ
เอาสามสิบคนเอาสามสิบคนพี่ โอ้ยฟลอริดา ฟลอริดา
ไหนวะ
กระโดดวิ่งด้วย
ไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้วิน
โอ้ย
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ไอ้กูตัวกูล่วง
เฮ้ย
แบ็คไปทางลัดเลยน่ะโดดขึ้นทางลัดเลยน่ะสีเหลืองๆ
อืม
ไปเลยนกกระปูดพี่เชียร์อยู่
ใช่ใช่ใช่ผมต้องผมต้องโดดขึ้นอยู่แล้วทางลัดอ่ะ
ไว้
ไอ้แบล็ค
โอ้ทางธรรมดาดีกว่าวะ
ทางธรรมดาดีกว่าสัตว์ เลี้ยวขวาไปสวยไอ้แบล็คไประวังระวังวิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ย
สวย
สวยไหม
ทางดีๆมีไม่ไป
เรียบร้อย
มันง่ายจังอะ
ตายใช่ไหมเนี่ย
มึงก็ไม่ไปทางดีๆก็มี
ตายแล้วเหรอ
เฮ้
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วพี่นี่แหละแค่นี้เลยแค่ตกน้ำก็ตายแล้วมันไม่ให้เกิดใหม่
ย ตายแล้ว แม่งเอ้ย
นี่โคตรยากไอ้สัส
ด่านยังกากเลยอ่ะ
นกพิราบตัวแบกไอ้แม่ง
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ด่านนี้ต้อง อย่าให้ตกอันนั้นน่ะใช่ไหม
ก็วิ่งตามมันอ่ะที่วิ่งวิ่งตามไปพัดอ่ะ
ขอบอะ ไป ไปโอ้โห
ไปแล้วไปไปแล้ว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 ผมผ่านครับผมผ่านครับผมผ่านครับผมผ่านแล้วครับผมผ่านแล้วครับผมไปแล้วครับเฮ้ยด่านนี้ไม่มีใบพัด
ไป ผมเห็นนะพี่ไอ้ผมเห็นนะ
ไม่พายแล้ว <laughs> เจ๊เหรอ
ผมเห็นอยู่
<laughs>
เฮ้ยผมไปหน้าแล้วพี่ผมจะไปที่หนึ่งแล้ว
โอเคฟลอริดาโอ้ผมเจอเพื่อนผมแล้วว่ะมาไงเพื่อนมึงมาจากไหนกูมาจากฟลอริดาเพื่อน
สวยไหม
<laughs>
มาจากไหนอ่ะจากฟลอริดาเพื่อน
อ่า
ไปให้ตายคือพัดลมมันเยอะลงเรื่อยๆบางทีอ่ะ
เฮ้ยอย่าจับกัน
มาแล้ว
สวย พี่ย่าผมอยู่กับพี่พี่พี่ย่าพี่ย่า
ไปแล้ว
อะไร
ไปแล้วไปแล้วครับ
อย่าเล่น
ไป อุ้ยผ่าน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 เอาว่าเอาว่าเอาว่า
ผมนำครับผมนำครับ
อย่ากดดัน
เฮ้ยแต่
ผม
ดิผ่านแล้วก็เงียบๆอย่ากดดันคน
ด่านนี้มันไม่มีพัดลม
ผมผม
ไม่
อื่น
ผมผ่านแล้วครับผมผ่านแล้วครับ
ไม่มีพัดลมไม่มีพัดลมด่านนี้ไม่มีพัดลม
ผ่านแล้วครับ ที่สุดท้ายครับไปแล้วเข้าที่สี่
โอ้ยเครียดอะครับน้องๆ
ป๊อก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 
พี่พี่พี่ด่านนี้ไม่มีไม่มีพัดลมพี่ไม่ต้องห่วงพี่
ปอก
เชื่อใจผมไม่มีพัดลมแต่มีใบพัด
ใช่เหรอ
เฮ้ยนกกระปูดรออยู่ตรงนี้เฮ้ย
ไอ้นกกระปูดพี่กำลังไปน้อง
อุ้ย
ปอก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 เดี๋ยวทำไมนี่มันอีกอีกอีก
อ่า
อุ้ยสวยสวยสวยแบ็คพี่กำลังมา
มาหน่อยมา มาครับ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 เอ้ยกันเลยเต้นเต้นเฮ้ยมา
พี่กำลังมาแบ็ค ไปเฮ้ยเอาไว้นกกระปูดกูมาแล้ว
โอ้ย
ไม่ได้เจอกันนา
ไอ้นกกระปู ด
น
นกกระปูด
ย่า
พี่พี่
น้องชาย
นกกระปูดจะไปไหนนกกระปูด
เต้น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 พี่เต้นเต้นก็
อยู่กับพี่ก่อนนกกระปูด
อย่าอย่าจับกู
อยู่กับพี่ก่อน
มันครบเลยนะพี่
เฮ้ยมันยืนอย่างนี้ไม่ใช่สิบคนเหรอวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
เนี่ยมันเริ่มเข้าแล้วมันเริ่มเข้าแล้วมันเริ่มเข้าแล้ว
มันเริ่มเข้าแล้วเนี่ย
พี่ไอ้ตี
ใช่เรียงไง
เรียบร้อยเราผ่านกันสองคน
เรียบร้อย
พี่พี่วินเขาเรียกว่าคนไม่มีฝีมือไม่ควรผ่านใช่ไหม
แล้วบอกแรก
เรื่องโคตรยากไอ้สัส
เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ข้างเลยแบ็คดูดิ
ซึ่งเหรอคอง
นกกระปูด
เพื่อนกูจากฟลอริดา
เฮ้ยมันก็มาจากฟลอริดาเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันโยโยโยที่บ้านมันเป็นยังไงบ้างวะที่ฟลอริดา
ใส่ใส่หมวกแบบ
จระเข้ส่วนใหญ่มาจากฟลอริดาทั้งนั้น
มัน เอ ดี เอ ดีกว่าข้างหน้ากูเนี่ย
ไปแล้วเด้อผ่านแล้วพี่
มันมีคนไม่ออก
เฮ้ยทางตันเหรออ๋อไม่ตัน
ไม่มันมันเบียดได้มันเบียดได้มันเบียดออกได้เว้ยมึงไม่ตันมันตันมันดันได้มันดันได้ไปละ
อืม
จระเข้ มึงโคตรไวว่ะจระเข้กู
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย พุ่งโอ้ย
บอกเลยโคตรตึง ดูไว้ดูไว้
โอ้ย โอ้ยโคตรพุ่งโอ้ย
ดูไว้ เป็นไง
อ้ออ้อ
ปัด
อ้ออ้ออ้อ
โอ้ย
อ้อหมุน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 
นี่เป็นไง
โอ้ยจระเข้โคตรเอา
ผมบอกแล้วโคตรตึงนี่เป็นไง
ก็ไม่
นี่เป็นไงอ่ะ
ก็ไม่เท่าไรหรอกก็ไม่เท่าไรหรอกไอ้จระเข้
แบ็คอยู่ไหนแบ็คอยู่ไหนนกกระปูด
นกนกก็
รีบตามพี่มาเร็วๆ
นกก็ปูดไปนั่งนี่
ไอ้ดู วู้
ว่าวิ่งโคตรไว
ไปเฮ้ยรอบหนึ่งแล้วได้รอบหนึ่งแล้วได้รอบหนึ่งแล้ว
แบ็คไอวินอยู่ top ห้าเลยตอนเนี้ย
ต้องไป
top ห้าพี่เฮ้ยผมอยู่ top ยี่สิบว่ะ
เร็ว alligator
ไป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 เฮ้ย
ผู้นำ
เฮ้ย
ความหวังเดียวของเผ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
พันธุ์
โคตรตึงโคตรตึง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่าว่า
เฮ้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนกกระปูดไปแล้วครับอะไรเอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
ดูนกกระปูดแซงจระเข้ไปแล้วเฮ้ย
ไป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 
รอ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 แบ็ครอรอรอ
ไม่รอไม่
ไอ้วินต้องหนึ่ง
เร็วเร็ว
รอ
เผ่าพันธุ์
สิ
ไม่รอไปแล้ว
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไปเลยแบ็ค
ไอ้วินมันขี้
เฮ้ย
ไปแล้ว
โกงไอ้วินมันขี้โกง
ไม่ใช่ขี้โกงพี่เอ้ย
สุดจัดเป็น
อะไรไปพี่มาข้างหน้าผมมา
ไอ้วินมันขี้โกงมัน
มันเด้งไปเลยไม่รู้
เฮ้ยยี่สิบคนพี่ยี่สิบ
ไป
เข้าแล้วเข้าแล้วกูไป
คนเร็ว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 
สวย
กูไปกูไป
เอ้
เร็วเร็ว
ย
ไป
เร็ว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 
ไปไปไปเข้า
สวย เฮ้ย
เอ้ยเอาว่ะสองพี่น้องว่ะ
เอาว่า
เข้ายังแบ็คเข้ายัง
เข้าแล้วเข้านานแล้วพี่เขาก่อนพี่อีก
โอเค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 สวย
นี่คือศึกศึกสองเผ่าพันธุ์ระหว่างนกพิราบกับจระเข้
ไอ้แล้วมันก็ยังไม่ตายนะมึงดูดิจระเข้นะไอ้สัส